นี่มันออกอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม เนี่ย ดูสิครับ เนี่ย อู้ดูดิ ดูดิครับ โอ้แกงได้สักหม้อนะ ดูฮะ ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเจียงฮายนะครับวันนี้นะครับผมนะครับมาถ่ายคลิปนะฮะให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็เลยวันนี้นะฮะ มาลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับเห็ดเนาะเขาเรียกว่าเห็ดอ่าเผอิญเอาอย่างนี้ดีกว่าเผอิญว่าเอ่อบ้านพื้นที่บ้านผมเนี่ย มันเป็นมันเป็นพื้นที่ธรรมชาติที่เราไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรมาปลูกไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับระหว่างระหว่างสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะครับสนามหญ้าตรงนี้นะครับแต่เผอิญว่าวันนี้นะครับเราไปเจอ เห็ดนะครับซึ่งมันออกตามเองตามธรรมชาตินะฮะ เอ่อตรงนี้เห็ด พวกเนี่ยผมผมเห็นวันนี้ผมก็ตกใจเลยว่ามันมันออกมาได้ยังไงนะครับว่ามันเห็ดมันเห็ดกินไม่ได้หรือเปล่าก็เลยเข้าไปดูเอ้า เผอิญว่ามันเป็นมันเป็นเห็ดตับเต่านะฮะ ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าเห็ดห้านะครับซึ่ง คำว่าเห็ดห้าเนี่ยมันมันจะออกช่วง อ่า อ่าร้อนๆหนาวๆฝนตกเสร็จปุ๊บอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นอากาศร้อนเย็นชื้นอะไรเนี่ยเห็ดมันจะออกนะครับเผอิญว่ามันออกสนามหน้าบ้านผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ค่อนข้างที่จะตกใจมากเลยนะครับ นะฮะ ต้องต้องเดินดีๆนะครับ ต้องเดินดีๆนะครับมัน <laughs> เนี่ย เดี๋ยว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 ดูก่อนกลัวไปเหยียบมัน เมื่อกี้เห็นหลายดอก เนี่ยครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันออกไงฮะนี่ ผมจะซูมให้ดูนี่เห็ดเล็กๆครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก สองวันน่าจะกินได้นะครับน่าจะเก็บได้ละ ดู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  เนี่ย นี่มันออกอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม เนี่ย ดูสิครับ เนี่ย อู้ดูดิ ดูดิครับ โอ้แกงได้สักหม้อนะ ดูฮะ มันจะมีพวกไก่พวกอะไรเข้ามาคุยหาอาหารด้วยครับผมก็กลัวมันมาคุยดูนะครับดูดูดู นี่ออกเต็มเลยนะครับนี่นี่ก็ใช่ นู่นก็ใช่นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ อืมเดี๋ยวอีกสักสองวัน เดี๋ยวผมจะมาเก็บนะครับ นะฮะ ดู ออกเยอะเลยครับอันนี้เป็นกลุ่มเลยฮะ ตรงนี้มีอีกไหม นี่ตรงนี้ก็มีฮะนี่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ครับ อืมนี่ต้องเดินระวังระวังนะครับ มันออกนะฮะ นี่ก็ใช่ นี่ออกเยอะเลยครับ นี่ยังเล็กอยู่ครับ นี่นี่โอ้ยออกออกงี้เลยอะ นะฮะ นี่ครับ มันออกเองตามธรรมชาติเลยนะครับ นี่ดิน กลัวไก่ไม่คุยอุ้ยนี่เกือบเหยียบใส่ อืม เดี๋ยวพาไปดู นะฮะ เห็ดตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเขา <laughs> ตามเพลงนะฮะ ที่บ้านผมเรียกว่าเห็ดห้านะครับแกงใส่ อ่าใบอะไรอะที่มันส้มๆอะเปรี้ยวๆอะ อร่อยครับ นี่ครับ นี่อ้วนตับ ครับ นี่ก็ใช่ นี่โอ้นี่ดอกใหญ่ครับ อืม ตรงนี้ผมเลี้ยงผึ้งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยติดตามคลิปผมนะจะรู้นะครับ วิธีการเลี้ยงผึ้งนะครับก็ จะมีแยกออกไปนะครับก็เข้าไปชมดูในช่อง YouTube ของผมได้นะครับวิธีการเลี้ยงผึ้งล่อผึ้งนะครับ นะฮะอันนี้ก็ นี่ กล่องที่ข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ นะโอ้อันนี้ออกอันนี้อันนี้ออกเยอะเลยครับอุ้ยเหยียบไหม เกือบไป นี่ฮะ นี่ออกเยอะเลยฮะกลุ่ม โอ้ยลาบปากทีนี้ นี่ อู้ โอเคเดี๋ยวอีกสักสองวันนะท่านผู้ชมสองวันเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดตับเต่ากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปแกงเนาะอีกสองวันเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผม โอเคนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับเรามาเก็บเห็ดกันดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้แล้วนะครับถ้าไม่เก็บนะครับเดี๋ยวไก่มันมาคุยนะคุยหาอาหาร เรียบร้อยครับ ดอกเห็ดหลุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเตรียมภาชนะ ถังเป นะครับ ไป เรามาเก็บกันดีกว่านะฮะว่าจะได้เยอะไหมนะครับ นึ่งนึ่งนึ่งนี่ต้องเหยียบต้องดูระวังนะครับ ต้องดูระวังก่อนนะครับเผื่อไปเหยียบใส่เขานะครับ เราจะเก็บเห็ด อันที่หัวใหญ่ๆนะครับ เนี่ย เนี่ย เอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยแกงพอดีเลยนะครับเอาไปแกงนะครับ นี่ครับ อันนี้ใหญ่ไหม อันนี้ใหญ่ เก็บนะครับ เออ นี่ฮะ มันออกเองตามธรรมชาติเลยนะครับ ไม่เชื่อจริงๆเลยโห ไปต่อไปต่อ อุ้ยลาบปากทีนี้ นี่ ครับ ไม่นี่อันนี้ดอกใหญ่ครับ นี่ดอกใหญ่ นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม เอาเว้ยนี่กลุ่มใหญ่เลยครับ นี่นี่นี่ นี่ก่อน เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าไม่เก็บแล้วมันมันจะกินไม่ได้มันจะแก่แล้วครับ เนี่ย สวยๆเลยครับ โอ้โห อันนี้เดี๋ยวปล่อยอีกสัก สามวันเดี๋ยวมาเก็บใหม่ นะฮะได้เยอะเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็น อุ้ยอันนี้ฐานมันออกมาไม่หมดผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับดินนะมันมากับดินแน่ๆเลยตอนที่สร้างบ้านเอามาถมฮะ มันน่าจะติดดินติดอะไรมาหรือไม่ก็พวกนกพวก อ่าเกี่ยวกับธรรมชาติที่มันพาบินแล้วมันออกมาฮะ มันก็เลยขึ้นเอง นี่ครับ ขึ้นมาอย่างเงี้ย ลาภปากที่นี่ครับ โอ้ยกลุ่มใหญ่เลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ เอาไปหมดหมด นี่ฮะ โอ้ย นี่ เดี๋ยวเราปล่อยตอมันไว้ก่อน ให้มันขึ้นอีก อือฮึ อันนี้ผม ถือมือเดียวไม่ได้แล้วฮะ เริ่มหนัก มีอีกไหม ฝั่งทางนู้นไม่มี มีแต่ฝั่งทางนี้ ไม่เริ่มร้อนแดดก็ส่อง เดี๋ยวดูก่อน ดูครับดู ดูดิ เยอะเลยครับ โอเค น่าจะ พอแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวดอกเล็กๆ เดี๋ยวเราค่อยไป เก็บอีกที อีกสัก สามสี่ วันให้มันโตนิดนึงนะฮะ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเขานะครับ ดูได้เยอะเลย น่าจะได้ได้ประมาณสักสี่โลน่าจะได้ นะครับ นี่เขาขายแพงนะ กิโลละสองร้อยห้าสิบ กิโลละสามร้อยนะครับ แถวบ้านขาย นะครับ ดูฮะ แพงเลย อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติ ขึ้นเองหน้าบ้านตัวเองด้วย บ้า อะไรจะโชคดีปานนั้น โอเคนะครับ เดี๋ยว ขอเอาเห็ดไปทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะให้แม่ ทำ แกงให้กินนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย เมนูแกงมาให้ดูเนาะ ว่าน่ากินขนาดไหนนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องคนเจียงไฮ้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ครบ สามพัน Subscribe แล้วนะครับ เป็นช่องเล็กๆในการเติบโต ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่กดติดตามแล้วก็ผู้ที่กดเข้ามาชมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา รออะไรล่ะครับ กดเลยสิ กดเลย